さくなるその姿離れ離れなれない。
ง่ายสวัสดีท่านผู้ชมทุกครั้งนะครับพบกับผมในรายการ Hakurei Game Casting กับผมแอดมิน Hakurei นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Phantasy Star Online 2 เซิร์ฟประเทศไทยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมา <coughs> ทำไกด์เกี่ยวกับอาชีพ Samurai นะครับ หรือ Braver นั่นเองครับ ทำการเกริ่นก่อนแล้วกันนะ เกี่ยวกับอาชีพ Samurai นะครับ อาชีพ Samurai เป็นอาชีพที่มีความสมดุลในการโจมตีทั้งระยะกลางในระยะไกลและระยะประชิดตัว คือโดยจะมีอาวุธหลักอยู่ 2 อย่าง อาวุธอย่างที่ 1 คือคาตานะ ซึ่งที่ผมมีมันไม่น่าจะใช่คาตานะเลย กับ Bullet Bow หรือก็คือธนูนะครับ ธนูที่จะสามารถยิงได้แรงนั่นเองครับ เป็นอาชีพที่ถือได้ว่าเป็นอาชีพสายสมดุล คลาสสมดุลนะ สมดุลในการโจมตีทั้ง 2 ระยะนั่นเองนะครับ ที่จะใช้ค่า status คือค่า melee กับค่า range นั่นเองนะครับ หรือ SATK กับ RATK นะครับ โอเค มาในส่วน PA นะครับ PA ในตอนนี้ที่ผมรวบรวมได้ก็จะมีซึกิวิซาซังกะ เคกะซากุโร่ คันลังคิเคียวซากุระเอ็น และฮิเอ็นซึบากินะครับ ผมว่าในอนาคตอาจจะมี PA ใหม่ๆเข้ามานะครับ อย่างเช่น อะไรนะชุงกะชุนรันนะ ดูจากลักษณะ patch นะครับ patch นี้น่าจะเป็น patch ช่วงเดียวกันกับที่อะไรนะ ชุงกะชุนรันโดน nerf ลงนะครับที่ญี่ปุ่น ถึงได้มีstatus PA ที่รุนแรงได้ขนาดนี้นะครับ ในส่วนของ Bullet Bow นะที่ผมมีตอนนี้ก็มีเพียงแค่ Master Shot Penetrate Arrow Torrential Arrow Kamikaze Arrow และ Sharp Bomber นะครับ มันจะมีอีกอันนึงคืออะไร Gravity Hole นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งที่ผมแนะนำในการถ้าจะใช้ปราบบอสใช้ Sakura N นะ หรือ Sakura Endo เคลียร์มอนเป็นม็อบใช้คันลังคีเคียวโจมตีแบบนัดเดียวจดจ่อซึกิวิซาซังกะนะครับ โอเค ต่อไป
何をしたいのかな？
ในส่วนของ PA เอ้ย ในส่วนของ Passive Skill นะ มันจะมี 2 เส้นทางให้ไปนะ คือเส้นทางที่ 1 คือไปสาย Everest Stance Everest Stance คือ buff ที่จะช่วยทำให้โจมตีทุกส่วนได้แรงขึ้น โดยไม่เน้นจุดที่จุดอ่อนนะครับ Katana Combat แนะนำว่าให้อัพอย่างมากเลยนะ เพราะว่าคือสุดยอด skill หากินของ Samurai เลยนะครับ ส่วน Weak Stance ก็คือโจมตีบริเวณที่เป็นจุดอ่อนแรงขึ้นนะครับ มันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากในการจัดการกับศัตรูที่มีจุดอ่อนอย่างชัดเจน เช่นพวกอะไรนะ Dagger เงี้ย Dagger จะมีจุดอ่อนชัดเจน เพราะงั้น Weak Stance จึงมีประโยชน์มาก แต่ถ้าใช้ควบคู่กันไปก็จะดีมากๆครับ ส่วน Rapid Shoot นี้คือทำให้สามารถยิงธนูได้รัวขึ้นเรื่อยๆ ถ้ากดติด Perfect Strike นะครับ เอาละครับ ก็จะมีเกิดเพียงแค่นี้ ส่วนที่แนะนำอีกอันหนึ่งคือ Perfect Recovery และ Up Perfect Reversal Cover นะ คือเพิ่มเลือดถ้าหากว่ากด Perfect Recovery ได้นั่นเองนะครับ
またいつでもどうぞ。
เอาละครับ ต่อไปคือเข้าสู่สนามรบของจริงแล้ว วันนี้ โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาแชะหน่อยแชะหน่อย โอเค
どのクエストにする？
ส่วน quest ที่จะลงเป็นหนูทดลองในครั้งนี้นะครับ ก็คือ Cauldron Probe โอเค
よろしくね。
อุ้ย เฟสเด้งสักครู่นะครับ โอเค ปิด เอาละครับ มาดูการโจมตีของคาตานะก่อนนะ คาตานะจะเป็นอย่างนี้ครับ จะควักดาบออกมาอย่างรวดเร็ว และโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งลักษณะการต่อสู้ของคาตานะนะครับ จะเป็นทักษะที่เรียกว่า EI ก็คือลักษณะการโจมตีที่มีการโจมตีและการตั้งรับในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ กดชิปก็จะเป็นการกันเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ ต่อไป Bullet Bow จะยิงแบบนี้ครับทีละนัด และคุณสมบัติพิเศษของ Bullet Bow ที่อาชีพอื่นไม่มีอย่างหนึ่งก็คือ Charge Arrow ได้ครับ <laughs>
そこね。
ประมาณนี้นะครับ จะพาชมความพิเศษของคาตานะก่อนแล้วกัน คันรันขี้เคียวนะ มีประโยชน์มาก ถือเป็น skill แนะนำหนึ่งเลยครับ สำหรับเคลียร์ monster ที่มาเป็นม็อบนะ เอาละครับ อีกคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งของอาชีพของคาตานะนะครับ อ้าว ไม่ถึง สวยไป
何か来ますよ。
คอยดูดีๆครับ ถ้าหากว่ากด perfect ถ้าหากว่ากด perfect guard ตรงจังหวะนะครับ ก็จะเป็นการเคาน์เตอร์สวนกลับทันทีครับ ซึ่งในอาชีพ Hunter จะทำสวนกลับได้ต้องอัพไอ้นั่นก่อนนะ อัพ perfect guard แล้วอัพ perfect counter แล้วก็อัพ perfect counter นั่นเองครับ แต่สำหรับ Samurai นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพเลยครับ มันมีมาให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากในการใช้ต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดนั่นเองครับ ต่อไปก็ Bullet Bow Bullet Bow ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างยิงรุนแรงมาก
そこね。
ยิงเห็นไหมครับยิงโดนจุดอ่อนนี่ยิ่งแรงเลยครับ เอ้ย แล้วก็ บาง PA สามารถชาร์จได้ครับ เรียบร้อย บาง PA สามารถชาร์จได้โดยชาร์จได้ซึ่งจะเพิ่มความแรงแบบสุดๆเลยละครับพี่น้อง ดูซิว่ามีอะไรอีก ส่วนนี้ Torrential Arrow Torrential Arrow คุณสมบัติจะคล้ายๆกับ Glory Rain ของ Ranger นะครับ แต่ว่า Torrential Arrow ของ Samurai นี่คือสามารถกำหนดจุดตกได้ ถ้ากำหนดจุดตกผ่านตรงนี้นะครับ ตอนนี้หาทางไปอยู่ เหมือนจะเห็นทางไปแล้ว อ้าว อ่านทาง ซึกิมิซาซันกะคือเน้นสังหาร ครั้งเน้นสังหารในดอกเดียว ในขณะเดียว และเป็น PA ที่สามารถกำราบพวก Darker ที่มีจุดอ่อนอยู่ข้างล่างได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย ไปที่ถัดไปกัน ส่วนเค้กกะซากุโร่นะครับ มันจะมีจังหวะตายตัวของมันอยู่นะครับ จังหวะที่หนึ่ง มันจะโจมตีช้าหน่อยครับ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าจะให้ใช้เร็วๆ ต้องอยู่กลางอากาศแล้วลงมาครับ เฮ้ยชิชอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมอย่างเงี้ย สามารถทำเป็นคอมโบได้ แต่ความแรงจะไม่มากเท่าไหร่ เว้นแต่กด Perfect Strike โดนนะ โอเค ก็ไปพื้นที่ถัดไปกันเลยนะครับ บอสเร็วๆหน่อย อาจจะ สามารถทำไกด์ระยะสั้นได้ โอ้โห พื้นที่ ค่อนข้างกว้างมาก ค่อยๆไปเรื่อยๆ ต่อไปกับ skill แรงที่สุดอย่างอันนึงของเซิร์ฟไทยนะครับคือซากุระเอ็นหรือซากุระเอนโด ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ชาร์จนะครับ นี่ ลุยหลัก 5,000 แล้ว แต่ข้อเสียมันคือโจมตีเฉพาะศัตรูที่อยู่ข้างหน้า เรียบร้อย
Completed.
เหมือนว่ามอนจะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเอ้ย โอ้ ตัวนั้นผมว่า กำดาบได้อย่างง่ายดายเอ้ย เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย <laughs> เพราะงั้นอาชีพนี้ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรนะ ประโยชน์มากๆในฐานะที่จะเป็นอะไร ตัวสร้าง damage เอ้ย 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 เฮ้ผมเรียกท่าซึกิวิซาสกะว่าท่าพามานะครับเพราะว่ามันคือการตวัดดาบจาก ข้าง จากล่างขึ้นบนนะครับ เอาไว้ capture ไม่สนน่ะคิวอย่างเดียว ไปต่อไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น มีสองทางขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาแล้วนั่นไงจริงด้วย <laughs> เข้ามาในระยะสิวะเฮ้ย โอเคตายหมด เจอประตูจริงๆด้วย อย่าปิดล็อกหนีกูซะก่อนนะโอเคผ่านไปได้ด้วยดี เข้าสู่พื้นที่ถัดไปแล้ว เอาละครับหนูทดลองวันนี้นะครับคือโบทดราก้อนนะครับ โวดากอนนะฮะ
緊急通達だ。よく聞け。
ทริคข้อที่หนึ่งในการฆ่ามันนะ ตัดหางมันก่อน เฮ้ย เฮ้ย
Your Majesty, Code,
เรียบร้อย สเต็ปต่อไป ตัดขาด ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับ เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย
うん、上守備だな。帰還許可が下りた。戻ってこい。
เป็นหนูทดลองที่เข้าใจเราจริงๆฮะ โอเค จบอย่างง่ายดายนะ เรียบร้อยเผาเลย ไตเอสไม่ยากครับ เอาละครับ ก็จบกับการ เล่น Phantasy Star Online 2 นะ กับการทำไกด์อาชีพ Samurai นั่นเองนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับข้อมูลใดที่ผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกับผมใหม่ ในรายการ Hakurei กับ Game Casting กับผมแอดมิน Hakurei นะครับ ในโปรเจกต์ถัดไปนะครับ บ๊ายบาย